เก่งจริง
กินเยอะแล้วนะ
ไอ้ตี้
เอาน้ำให้น้องหน่อย
ฮะ
ไหน เป็นยังไงอิ่มไหม มีหับไม่แหบไม่แหบไหม มีหับมีแหบไหม <laughs> มีหับมีเห็ดไหมมีหับมีเห็ดไหมมีหับมีเห็ด โอ้ ทำไมอ่ะ กินก็อิ่ม
เวลา เยอะย่างกินเลย
โอ้ยพี่แบมจะย่างนะ พี่แบมจะย่างตีกินได้ไงยังตีมันอ้วนนะ ตีมันเป็นหมูหันนะ อะ <laughs> มันคือความวุ่นวายนะของคนจะกินหมูกระทะ นะคะ
ไปเผยทิ้งไว้แล้วไปลองอยู่แล้ว
<laughs> ไปผูกน้องไว้แล้วป่ะเดี๋ยวแม่จะแกะให้นะวันนี้เดี๋ยวเราจะกินหมูกระทะกันนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับบีอีกแล้วในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรีย ตอนนี้นะคะบีก็ยังอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันที่กลับมาจากนะคะ พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปอยุธยา พาไปดูนะคะ การประเพณีนะคะ บุญประเพณีนะคะ ที่เขาทำกันประจำปีนะคะ บีก็ได้กลับมาถึงบ้านนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอตอนเย็นนะคะเราก็พากันมานะคะทำหมูกระทะค่ะ เพราะว่าลูกสาวนะคะ บอกว่าอยากกินเนาะเพราะว่าปกติแล้วอยู่กับคุณยายนะคะ ก็ไม่ค่อยได้กินนะ เพราะว่า ก็สองคนนะคะ ไม่ค่อยได้แบบว่า ไปซื้อแล้วก็มาทำย่างกินกันแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหลายคนนะคะ บีก็เลยไปซื้อหมูกระทะมานะคะ แล้วก็เอามาย่างกินนะคะ กับครอบครัว ช่วงนี้นะคะก็จะไม่มีอะไรนะ ก็จะมีแต่กินนะคะ เที่ยวแล้วก็ทำงานอย่างอื่นบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะหนักไปทางกินค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ที่บ้านเรานะคะที่เมืองไทยนะค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เราก็ไปซื้อเลยนะ ไม่ต้องจำเป็นจะต้องทำนะคะ ก็กินง่ายๆนะคะ หมูกระทะวันนี้นะบีก็ซื้อมาเป็นกิโลนะคะ ที่บ้านบีเขาขายต่อกิโลนะคะ 189 บาทนะคะ แล้วก็ จะมีแถมนะคะ มีแถมชุดผักแล้วก็น้ำซุปนะคะ คนที่มีความสุขที่สุดก็น่าจะเป็นลูกสาวนี่แหละค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ บีกับลูกสาวก็จะพากันกินพากันเที่ยวนะคะ เหมือนการเป็นการพักผ่อนนะทุกคน เพราะว่านานๆเราก็มาบ้านนะคะ มันก็ไม่ได้มีอะไรจะทำนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหากินแล้วก็ หาเที่ยวนะคะ แต่ว่า ปีนี้นะคะบีก็ไม่ได้ซ่อมรถนะ ถ้าเป็นปกติแล้วถ้าบีซ่อมรถนะคะบีก็จะไปหลายที่เนาะ เพราะว่า ถ้าเราไปด้วยมอเตอร์ไซค์อะค่ะ มันก็อันตราย ก็เลยไม่ได้ พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ เที่ยว ก็จะเที่ยวละแวกนะคะ ใกล้ๆที่ว่าบีสามารถขับรถเข้าไปได้นะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่พวกเรานะคะทำกิจกรรมร่วมกัน เรากลับมาบ้านแล้วเนาะเราก็เก็บเกี่ยวนะคะ เอาความสุขนะคะกับครอบครัวให้ได้มากที่สุดเลยนะ ครอบครัวของเราเนาะก็เป็นครอบครัวเล็กๆด้วยนะคะ ไม่ได้แบบว่ามีคนเยอะนะคะ มันเลยไม่ค่อยจะวุ่นวายค่ะ ก็มีกันแค่ไม่กี่คนเองนะคะ ส่วนญาติพี่น้องนะคะก็มีก็นานๆจะเจอกันทีนะคะ ก็จะเป็นช่วงเทศกาลนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงกำลังใจจดใจจ่อนะคะกับ ใบขับขี่นะคะ สากลนะที่แฟนส่งมาให้นะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกนิดเดียวเองนะทุกคนประมาณ1อาทิตย์นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะมาถึงหรือยังนะวันนี้ตอนนี้นะคะก็ยังไม่มาถึงยังมาไม่ถึงนะคะ ก็โทรไปถามทางไปรษณีย์แล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูซิว่า อีกวัน2วันนะคะ มันใกล้จะมาหรือยังนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์ของเรา ก็คือมาต่อนะคะ ใบขับขี่สากลนะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็มีอุบัติเหตุเนาะเพราะว่าบีไม่ได้เอาใบเก่านะคะ มาด้วย เพราะว่าเขาก็ต้องการใช้ใบเก่านะคะ ก็ตอนนี้ก็รอต่อไปนะคะ คืบหน้ายังไงแล้วเดี๋ยวบีจะมาแจ้งให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ พอเวลานะคะที่เราใกล้จะได้กลับนะคะ มันก็ เวลานะคะจะเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ใครอยากทำอะไรนะคะกับครอบครัวนะคะ ให้มีความสุขนะคะ ก็รีบทำเนาะเพราะว่าเวลานะคะผ่านไปเร็วมากๆเลยค่ะสำหรับบีนะคะ ปีนี้ก็มาทำนะคะธุระนะเสร็จไปหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ ก็ดีใจมากๆนะคะ ได้เคลียร์หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลานะคะ แห่งความสุขเนาะใช้เวลากับครอบครัวนะคะ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขกับครอบครัวนะคะ ในการใช้ชีวิตเอาไว้เจอกันใหม่นะคะ ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.